Hello everyone, welcome to English Teaching by Teacher First. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนตัวเลขกันเลย
One, one,
หนึ่ง
two, two,
สอง
three, three,
สาม
four, four,
สี่
five, five,
ห้า
six, six,
หก
seven, seven,
เจ็ด
eight, eight,
แปด
nine, nine,
เก้า
ten, ten,
สิบ
eleven, eleven,
สิบเอ็ด
twelve, twelve,
สิบสอง
thirteen, thirteen,
สิบสาม
fourteen, fourteen,
สิบสี่
fifteen, fifteen,
สิบห้า
sixteenth, sixteenth,
สิบหก
seventeen, seventeen,
สิบเจ็ด
eighteen, eighteen,
สิบแปด
nineteen, nineteen,
สิบเก้า
Twenty, twenty.
ยี่สิบ
โอเคค่ะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนได้ทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับตัวเลขไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้ว open your book เปิดไปที่หน้า หก นะคะ อ่าโอเค พอนักเรียนเปิดมาแล้วนะคะ นักเรียนจะเจอ เหมือนกับเป็นมนุษย์อวกาศ อ่าเขาให้เราทำอะไร เขาให้เราโยงเส้น นักเรียนจะเห็น one two three four five six seven eight nine ten นะคะ เขาให้นักเรียนโยงเส้นให้มันสมบูรณ์โดยเรียงจากเลขนะคะนักเรียนก็โยงเส้นมาเลยตั้งแต่ one two three ไล่ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากโยงเส้นเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า หก เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า เจ็ด ได้เลย next to page seven นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ย complete the song ให้นักเรียนทำเพลงนี้ให้สมบูรณ์หรือให้เสร็จสิ้นนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังเพลงกัน เรามาเขียนเพลงนี้ให้มันสมบูรณ์ก่อนนะคะ โดยที่เขาจะมีตัวเลขมาให้นักเรียนเห็นไหมคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ ดูตัวอย่างเลย อันเนี้ยเขาให้เลขหนึ่งมา เขาก็จะเขียนคำว่าหนึ่งที่เป็นภาษาอังกฤษลงไป เพราะฉะนั้นเลขสองเนี่ยมันยังไม่มีเขาขีดเว้นว่างไว้ให้เรานะคะ เราต้องเขียนคำว่าสองที่เป็นภาษาอังกฤษลงไปอ่ะนักเรียนก็เขียนตามรอยที่เขาเว้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ตรงไหนที่มีแล้วก็ไม่ต้องเขียน เขียนเฉพาะตรงที่ต้องมีนะคะอ่าโอเค หลังจากทำแบบฝึกหัดหน้านี้เสร็จแล้วจะมีหน้าต่อไปอีกหรือไม่ โปรดติดตามคลิปการสอนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย